สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ นี่นะครับในคลิปนี้นะครับริกก็ได้เหรียญของรุ่นนี้มานะครับ จะเป็นชื่อรุ่นว่าเหรียญปาฏิหาริย์โชคชัยนะ 2568 นะครับ ของหลวงพ่อโชคชัยชัยวุฒโธนะครับ นี่ ซึ่งเขาก็จะมาในกล่องที่เป็นฝาใสสกรีนเป็นสีทองแบบนี้นะครับ แล้วก็ วัดน้ำดิบนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรเนาะส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ อันนี้คือกล่องที่มาจากวัดนะครับ นี่ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีความสวยงามขนาดไหนนะ เพราะว่าตอนนี้กระแสแรงมากๆนะครับสำหรับหลวงพ่อโชคชัยนะครับนี่ เหมือนว่าถนนทุกสายนะครับ มุ่งไปหาหลวงพ่อเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับปาฏิหาริย์ โชคชัยนะครับ1 2 3โอ้โหนะครับปริศได้มานะครับในเหรียญนี้เนาะ เขาจะได้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเพ้นนะครับจัดสร้าง 30 เหรียญเท่านั้นนะครับนี่นะ จะลองโฟมมานะครับสำหรับเหรียญแรกเนาะเหรียญที่2นะครับ1 2 3โอ้โห นะครับสำหรับรายการนี้ก็จะได้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับลงยาแดงหน้ากากเพ้นเนาะจัดสร้างทั้งหมด59เหรียญนะครับนี่นะ ใน2เหรียญนี้นะครับปริศไปเก็บหน้ากากเพ้นมานะครับ เป็นเนื้อนวะแล้วก็ทองแดงผิวไฟมาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามเหรียญแรกกันก่อนนะครับจะเป็น ทองแดงผิวไฟนะครับ มาดูงานหน้ากากเพ้นกันนะพี่นะ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเขาจะเป็นเหรียญทรงไข่แบบนี้นะครับโอ้โห นะครับเป็นเหรียญทรงไข่ห่วงตันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระอาจารย์นะครับหรือว่าหลวงพ่อโชคชัยนะครับนี่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูชัดๆนะพี่นะ นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ อันนี้จะเป็นงานหน้ากากเพ้นนะครับเพ้นเสมือนจริงคือสวยจริงนะครับดูนะ ใบหน้าโครงหน้าของพระอาจารย์นะครับ สวยคมชัดแล้วก็เสมือนจริงมากนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พระอาจารย์ชมเลยนะพี่นะแล้วก็ชอบมากๆนะพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับพระอาจารย์บอกว่างานเพ้นเสมือนจริงนี้คือเหมือนพระอาจารย์มากเนาะ นี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็จะเป็นงานคุ้ยพื้นแล้วก็ลงยาแดงนะครับ จะเห็นว่างานลงยานะครับสวยสดฉ่ำวาวมากนะพี่ สีไม่ท่วมไม่จมเลยนะครับดูนะ แล้วก็ พุทธศิลป์สำหรับรุ่นนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นเพียงแค่พระอาจารย์เท่านั้นนะครับจะไม่มีข้อความใดๆนะครับ นี่ สวยจริงนะครับนี่นะ เรียบหรูนะครับ นี่นะส่วนด้านหลังนะครับนี่โอ้โหนะครับผิวไฟนะครับเหรียญนี้เนาะก็จะมีออกเป็นน้ำทองแล้วก็จะเป็นอมชมพูอมม่วงนะครับ นี่แซมด่างๆ แซมด่างๆคือมีเสน่ห์มากนะครับเป็นด่างๆเนาะ ด้านบนก็จะเป็นหลวงพ่อโชคชัยชัยวุฒโธนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดวนดนะ วัดน้ำดิบนะครับแล้วก็ ตรงกลางจะเป็นยันนะครับนี่ยันนะตรงกลางเนาะ สำหรับเหรียญนี้จะได้หมายเลข5นะพี่เห็นไหมครับตรงนี้นะหมายเลข5นะครับนี่ หมายเลข5เนาะ ส่วนด้านล่างนะครับ วัดเชตวนารามนะครับน้ำดิบ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สวยมากนะครับ นี่ หลวงพ่อโชคชัยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่กระแสแรงมากนะครับตอนนี้เนาะ สำหรับเหรียญที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับหน้ากากเพ้นเนาะ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะ สำหรับ เนื้อนวะนะครับในรุ่นนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่นะ นะครับพี่ สวยมากนะครับสวยจริงเนาะ เป็นเหรียญทรงไข่นะครับส่วนขอบจะเป็นขอบที่เป็นขอบเล็กนะครับดูนะ แล้วก็จะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะวนดนะครับนี่ ด้านข้างนะครับแล้วก็งานเพ้นเสมือนจริงนะครับ สวยมากสวยจริงนะพี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะตอกเป็นชอช้างนะครับ เป็นโค้ดของชื่อพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์โชคชัยหรือว่าหลวงพ่อโชคชัย นะครับ งานเพ้นนะครับสวยจริงนะครับดูนะ สวยเนาะ สำหรับด้านหลังนะครับนี่โอ้โหผิวนะครับ ม่วงม่วงเลยนะครับ จะเป็นนอหนูนะครับเป็นต่อโค้ดนอหนูชัดเจนเนื้อนวะและได้หมายเลข20นะครับ สำหรับรายการนี้จัดสร้าง30เหรียญนะครับเนื้อนวะ ส่วนถ้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับจัดสร้างทั้งหมด59เหรียญนะครับนี่ สวยมากนะครับ เป็นงานเพ้นนะพี่นะสำหรับรุ่นนี้ที่ปริศเก็บมา2เหรียญนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าปริศจะนำเหรียญที่เป็นรายการอื่นๆมาให้ FC ได้ชมกันเนาะเพราะว่ารุ่นนี้สวยจริงนะครับของพระอาจารย์โชคชัยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเหรียญปาฏิหาริย์ 2568 นะครับปาฏิหาริย์โชคชัยนะพี่นี่วัดน้ำดิบนะครับจังหวัดกำแพงเพชรเนาะเป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าติดตามมากๆนะพี่นะกระแสของเกจินะครับถือว่าเปิดเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีนี้เนาะสุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกันนะครับสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับนี่สวยๆเนาะ